God, the summertime, summertime sadness. God, the summertime, summertime sadness. The summertime, summertime sadness. DJ Paulino Master last Oh, no. Oh, no. Wait, wait. Wait, wait. Wait, wait. ด,ดอ,อุ้ย,ยนี่อะไรนะอันนี้ของมีไหมมิดเลยครับตัวนี้อันนี้ก็ ท่นช่างทางนะครับนี่ครับนะนี่ไหมมิดเลยตัวนี้ต้องมิดเกือบฝ่องโลครับนะเห็นไหมครับเนี่ยนี่ก็จะเป็นไหมคูแหน